สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโมเดลธุรกิจแบบใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไปเลยนะครับ นี่คือแนวคิดที่เรียกว่า Creator Business ซึ่งเป็นเส้นทางที่ยั่งยืนกว่าเดิมมากๆ โดยทั้งหมดนี้เราถอดบทเรียนมาจากปรัชญาของคุณแน็กศิวการครับ คือถ้าเป็นโมเดลแบบเก่านะครับที่เราคุ้นๆกันก็คือการวิ่งตามเทรนด์ปั่นยอดวิวเยอะๆ เพื่อให้สปอนเซอร์เข้า ซึ่งมันก็เหนื่อยเหมือนวิ่งอยู่ในล้อจักรยานไปเรื่อยๆครับ แต่โมเดลใหม่หรือที่เรียกว่า Creator Business เนี่ยจะเปลี่ยนโฟกัสเลย คือหันมาเน้นที่การสร้างคุณค่า สร้างความไว้วางใจโดยตรงกับคนดูของเรา เพื่อสร้างธุรกิจจากชุมชนของเราเอง ไม่ใช่การพึ่งพาสปอนเซอร์เป็นหลักอีกต่อไป แล้ว Creator Business มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือโมเดลที่ Creator สร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาจริง ๆ ผ่านการขายสินค้าหรือบริการที่มันเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับคนดูของเราได้แบบตรงจุดเลย ซึ่งวิธีนี้แหละครับ ที่ทำให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องรอเงินจากสปอนเซอร์อย่างเดียว และนี่คือแผนที่ทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนกับอีกหนึ่งปรัชญาสำคัญ เราจะเริ่มตั้งแต่การปรับความคิด การหาเรื่องราวของตัวเอง การสร้างของมาขาย การวางระบบ ไปจนถึงปรัชญาที่เป็นหัวใจของความสำเร็จทั้งหมดนี้เลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ด่านแรก และเป็นด่านที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการปรับความคิดหรือ mindset ของเราเนี่ยแหละครับ เพราะมันคือรากฐานของทุกอย่างเลย ถ้าความคิดเราไม่ถูกตั้งแต่แรกนะ ขั้นตอนที่เหลือทั้งหมดก็แทบจะไม่มีความหมายเลยครับ โอ้โห คำถามนี้ผมว่ามันจี้ใจดำหลายคนมากเลยนะ แต่ฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แล้วใครจะมาฟังฉันล่ะ นี่แหละครับ คือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่มันคอยหยุดคนเก่งๆหลายคนเอาไว้ ไม่ให้แม้แต่จะก้าวขาออกจากจุดสตาร์ทด้วยซ้ำ แล้วเราจะทลายกำแพงความกลัวนั้นได้ยังไง คำตอบก็คือการปรับมุมมองแค่ สี่ อย่างนี้ครับหนึ่งเลยคือ เราไม่จำเป็นต้องเป็นกูรูขั้นเทพ แค่รู้เรื่องนั้นๆมากกว่าคนทั่วไปนิดหน่อยก็พอแล้ว สอง คือต้องเชื่อว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันมีประโยชน์กับใครบางคนบนโลกนี้เสมอ สาม คือเลิกคิดที่จะคุยกับคนทั้งโลก แต่ให้คุยกับคนที่เป็นเหมือนเราก็พอ และข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมากคือ ตั้งเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาให้กับตัวเองในอดีตครับ และคำพูดนี้ก็คือบทสรุปของเรื่อง mindset ที่ดีมากๆเลยครับ ต้องไม่ต้องเก่งที่สุด แค่เก่งกว่าค่าเฉลี่ย และรู้จักนำเสนอตัวเองให้เป็นก็พอ แค่นี้เลยครับ มันไม่ใช่เกมที่ต้องแข่งกันเป็นที่หนึ่ง แต่มันคือการทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วต่างหาก เอาละครับ พอความคิดเราพร้อมแล้วเนี่ย ก็มาลุยกันต่อที่ขั้นตอนที่ สอง เลย นั่นก็คือการค้นหาเรื่องราวของตัวเอง ซึ่งมันคือกระบวนการของการตกผลึกความคิด แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาให้กลายเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจครับ แล้วเคล็ดลับของการมีคอนเทนต์แบบไม่รู้จบคืออะไร จริง ๆ มันง่ายมากเลยครับ มันคือการทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การเขียนบันทึกหรือ journaling เนี่ย จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราตกผลึกบทเรียนต่างๆ ในชีวิตออกมาได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็นำสิ่งที่เรียนรู้นั่นแหละครับ มาถ่ายทอดให้กับคนดูของเรา มันเป็นกระบวนการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆเลยนะ สไลด์นี้น่าสนใจสุดๆ เลยครับ เพราะเป็นคำแนะนำที่อาจจะสวนทางกับความเชื่อของหลายคนเลยนะ ที่บอกว่าในช่วงแรกให้เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ พอเราเริ่มทำจนคล่องแล้วเนี่ยค่อยกลับมาโฟกัสที่คุณภาพ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการทำซ้ำๆนี่แหละครับ คือวิธีสร้างวินัยและความเชี่ยวชาญที่ดีที่สุด มันสำคัญกว่าการรอให้ทุกอย่าง perfect ตั้งแต่ชิ้นแรกเยอะเลย แล้วทำไมปริมาณถึงสำคัญนักในช่วงแรก คำตอบอาจจะอยู่ในแนวคิดเรื่องกฎ เจ็ด ชั่วโมงนี้แหละครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยต้องใช้เวลาอยู่กับคอนเทนต์ของใครสักคนประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ถึงจะเริ่มจดจำและรู้สึกผูกพันกับคนคนนั้นได้จริง ๆ นั่นก็แปลว่าการทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ สม่ำเสมอเนี่ยมันสำคัญกว่าการมีคลิปไวรัลแค่คลิปเดียว แล้วก็หายไปเลยนะครับ ดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของการทำคอนเทนต์ในโมเดลนี้ มันเลยไม่ใช่การไล่ตามไวรัลครับ แต่คือการทำให้คนเห็นผลงานของเราบ่อยๆ ทำให้คนจดจำเราได้ และท้ายที่สุดคือการทำให้คนเชื่อใจเรา สาม อย่างนี้ต่างหากที่เป็นเสาหลักในการสร้างชุมชนที่แข็งแกร่งขึ้นมา พอเราสร้างความไว้วางใจได้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ สาม ครับ นั่นคือการสร้างข้อเสนอ หรือพูดได้ง่ายๆก็คือการเปลี่ยนความเชื่อใจที่อุตสาห์สร้างมา ให้กลายเป็นรายได้ที่ยั่งยืนนั่นเองครับ แล้วจะเริ่มสร้างสินค้าชิ้นแรกยังไงดี สไลด์นี้ให้สเต็ปที่ชัดเจนและเสี่ยงน้อยมากๆเลยครับ เริ่มจากหาไอเดียโดยการแก้ปัญหาให้ตัวเองในอดีต จากนั้นก็ไปทดสอบไอเดียโดยการถามคนดูตรงๆเลยว่า ผมมีไอเดียแบบนี้สนใจกันไหม ถ้ามีคนสนใจก็สร้างของฟรีขึ้นมาชิ้นหนึ่งก่อน เพื่อสร้างความคุ้นเคยและความเชื่อใจ แล้วสุดท้ายค่อยนำเสนอของที่ต้องจ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหาที่มันลึกกว่าเดิมครับ สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า ของฟรีกับของที่ต้องจ่ายเงินเนี่ย มันมีบทบาทต่างกันนะ แต่ว่ามันส่งเสริมกัน ของฟรีก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูบานแรกที่เปิดให้คนได้เข้ามาทำความรู้จักแล้วก็เชื่อใจเรา ในขณะที่ของที่ต้องจ่ายเงิน จะเข้ามาแก้ปัญหาที่ลึกกว่า เพื่อสร้างรายได้แล้วก็มอบคุณค่าที่มันสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราขายของชิ้นแรกได้แล้วคำถามคือ แล้วจะไปต่อยังไง นี่แหละครับ คือขั้นตอนที่ สี่ คือการสร้างระบบขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนจากการขายแค่ครั้งเดียว ให้กลายเป็นธุรกิจที่มันยั่งยืนจริง ๆ ครับ ระบบที่ยั่งยืนเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเสาหลัก สี่ ต้นครับ หนึ่ง. คือต้องสร้างเส้นทางการเดินทางของลูกค้าให้ชัดเจนเลย ตั้งแต่ของฟรีไปจนถึงของที่จ่ายเงินแล้วก็การซื้อเพิ่ม สอง. คือเราต้องเป็นเจ้าของช่องทางสื่อสารเอง เช่นอีเมลหรือ Line เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาแพลตฟอร์มอื่นมากเกินไป สาม. คือการดูแลลูกค้าเก่าให้ดีมากๆ เพราะพวกเขาคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดเลย และสุดท้ายคือการทำซ้ำและเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่อง และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายครับ นี่คือหัวใจที่ขับเคลื่อนทุกขั้นตอนที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันคือปรัชญาที่เป็นแก่นแท้ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความลับที่แท้จริงของความสำเร็จในโมเดลนี้เลยก็ได้ครับ และนี่คือหลักการที่สำคัญที่สุดเลยครับ เงินมาจากการสร้างคุณค่าเสมอ นี่เป็นกฎที่ไม่มีข้อยกเว้นเลยนะครับ การสร้างคุณค่าต้องมากก่อนการสร้างรายได้เสมอ และสไลด์เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องจำไว้ในใจเสมอเลยนะว่าเบื้องหลังทุกยอดวิว ทุกผู้ติดตามและทุกยอดขาย มันคือมนุษย์จริง ๆ ที่มีชีวิต มีความรู้สึก หน้าที่ของเราคือการช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขา ไม่ใช่การมองพวกเขาเป็นแค่ตัวเลข นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากการไล่ตามตัวชี้วัด ไปสู่การสร้างผลกระทบที่มีความหมายจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ลองกลับมาที่คำถามที่ทรงพลังมากๆบนสไลด์นี้ดูนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างที่เราสามารถย้อนกลับไปแก้ไขให้กับตัวเองในอดีตได้ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจครีเอเตอร์ที่ยั่งยืนสำหรับใครหลายคนเลยก็ได้ครับ